ไปพัทยาดีกว่าโอ้พัทยานี่เลิศสุด
เมื่อสักครู่นี้สวมชุดไทยใช่ไหมทีนี้ต้องสวมมงกุฎค่ะเจ้
ตัวไทย มงลงเลยเหรอ
มงลงไม่ได้ขายน้ำพริก
ทำอะไร
ขายลูกชิ้นทอดนี่แหละแบบมงลง
นางงามมาขายลูกชิ้นทอด
ใช่
เหมาะมากกับยุคนี้ไปดูภาพค่ะ โอ้โหเราให้ดูกันตั้งแต่หน้าถนนนี่ไงคะคุณผู้ชมเห็นไหม แม้จะมีมงก็ต้องมีหน้ากากอนามัยนะคะ <laughs> นี่คือริมถนนตรงข้ามลานจอดรถที่ตลาดสหชัยพัฒนาหน้าร้านเสริมสวยคุณผู้ชมก็จะไปเห็นกับ คุณพี่รัฐพลนะคุณพี่รัฐพลสุรินเนี่ยอายุ31ปีเป็นสาวประเภท2นะก็มาในชุดแบบนักแสดงโชว์มิโมซา
ค่ะ นี่โมซ่า
นี่ชื่อ มิโมซาพัทยาสวมมงกุฎยืนทอดลูกชิ้นขายอย่างแบบสวยสะดุดตามาก
อ๋อ อายซะที่ไหนไม่อายใครเขาทำอาชีพสุจริตนะเจ๊
ถูก
ทีนี้ไปถามคุณรัฐพลกันหน่อยเล่าให้ฟังว่าคือตัวเองเนี่ยเขาเคยเป็นนางโชว์มาก่อนของมิโมซาพัทยาค่ะแต่ว่าภายหลังเนี่ยมาประสบอุบัติเหตุนะคะขาบาดเจ็บเขาก็เลยผันตัวมาเป็นช่างแต่งหน้านางโชว์แทน
ค่ะ เหรอ ค่ะ
โดยหลังจากมิโมซาพัทยาถูกสั่งปิดตัวลงนะคะเขาเองแล้วก็กลุ่มนักแสดงโชว์ทั้งหมดเนี่ยก็ตกงานได้รับผลกระทบไปเลยนะคะต้องหาค่าเช่าบ้านค่าผ่อนรถรวมถึงค่าครองชีพอีกหลายอย่างเลยทีนี้ไม่ได้และรายได้ไม่เข้ามาเลยตัดสินใจเปิดขายลูกชิ้นทอดแบบนี้แหละขายไม้ละ10 บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมมีรายได้วันละ300 ถึง 400 บาทก็ยังดีดีกว่าไม่มีอะไรทำ
ถูกต้องนะคะเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องใส่ชุดแสดงโชว์แล้วสวมมงกุฎออกมาขายด้วยอ่ะ
โอ้ทำไมอะคะเจ๊
ก็ไปสัมภาษณ์คุณพี่รัฐพลนะก็เขาบอกว่าต้องการสร้างความสนใจกับลูกค้าคือที่ผ่านมาลูกค้ามาซื้อลูกชิ้นทอดอ่ะก็ให้ความสนใจไงใช่ไหมทีนี้บางคนก็ขอถ่ายรูปไว้แบบว่านี่มาซื้อแบบแม่ค้าสวยขนาดนี้เห็นไหมบางคนก็มาสอบถามประวัติแล้วก็สนใจเป็นมายังไงอย่างนี้แล้วก็ตั้งใจว่าถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นเนี่ยเขาจะกลับไปเป็นนางโชว์เหมือนเดิมเขาจะกลับไปแสดงโชว์เหมือนเดิมนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ นี่เป็นความฝันของเขาแรกเริ่มอ่ะแล้วเขารู้สึกอายไหมคะเจ้ที่แบบว่าต้องมาทำอาชีพแบบนี้ก็เกิดคำถามขึ้น
ใช่ใช่ อุ้ยพี่เขาตอบเลยว่าไม่เคยอายเลยไม่เคยอายเลยนะพูดอย่างนี้เพราะว่าการขายลูกชิ้นเป็นอาชีพสุจริตรายได้ดีอาจจะเปลี่ยนจากอาชีพแสดงโชว์ในต่อไปถ้าเกิดมันปังมากๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมาขายลูกชิ้นเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะไปอุดหนุนดีกว่า
อ๋ อ อุดหนุนเลย
นะเขาเปิดช่วงเย็นนะน้องเพราะว่าช่วงเช้าต้องตีผมอ่ะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ต้องลุกขึ้นมาตี 5แล้วก็มาทำตีกระบังก่อนเข้าใจไหม
ใช่ แล้วก็สวมมงกุฎให้เข้ากัน
แล้วจะพร้อมตอน 5 โมงเย็นถูกต้องแล้วเขาขายถึงแค่
โอเคได้
2 ทุ่ม
อ๋อ
ไปอุดหนุนกันได้
3 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ5 โมงถึง2
ถูกต้อง
ทุ่มจ้า
สวยๆแหม มี
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตาม TNN ช่อง 16 อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรับชมแบบสดๆ อย่าลืมติดตามผ่านทาง Facebook TNN Live หรือผ่านช่องทางอื่นๆได้อย่างสะดวกและง่ายดายมากๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ